สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นในสูตรสองตัวชุดเดียวเท่านั้นอ่ะนะฮะลองนำไปลุ้นเลยกันงวดนี้ลงงวดแรกนะครับงวดที่แล้วไม่มีสูตรนี้ให้ดูนะฮะอ่ะสูตรใหม่งวดแรกขอให้ลงปุ๊บเข้าปั๊บลงปั๊บเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บถูกหวยปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะเนาะอ่ะใครชอบนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะสามงวดติดนะฮะเนาะอ่ะก็อาจจะลองลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรลับนะหรือว่าเป็นสูตรงบน้อยนี่งบน้อยก็ยังเข้าตัวเด่นบ่อยอยู่นะครับหรือจะเป็นในสูตรเก่าๆนะครับเนาะอ่าเผื่อจะมาชนกันนะครับมาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะหนึ่ง หนึ่งกันยานะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็สูตรคำนวณได้นะครับหลักสิบจะเป็นเด่นตัวเดียวหลักหน่วยเป็นเด่นตัวเดียวนะครับเนาะอ่ะผลที่ออกนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในหก ศูนย์ หกนะฮะแล้วก็ล่างเก้า สี่นะครับอ่ะก็มาล่างสี่ เก้านะครับหน่วยงวดแรกนะครับงวดที่สองนี่ก็นะครับหลักสิบให้เจ็ดหลักหน่วยเป็นสามนะครับผลที่ออกก็จะเป็นที่ในหก หก หก สองเนาะแล้วก็สาม เจ็ดนะนะครับสำหรับในงวดที่สอง เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะฮะมาในตัวกลับอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วก็ในวันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งตุลานะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหก หก หก ห้านะครับแล้วก็ห้า เก้า นะอ่านั่นแหละก็มาหก ห้านะครับเออเนี่ยหรือเอาตรงเนี้ยเป็นหลักสิบก็ได้เนาะแล้วเอาหลักสิบเป็นหลักหน่วยเอาหลักหน่วยเป็นหลักสิบนี่นะสลับกันแบบนี้แหละซับขาหลอกกองสลาก จากไผที่หลอกไผนะครับเนาะอ่ะมาดูนะฮะมาดูวิธีการนะครับสลับในที่ในสูตรนะฮะก็นะครับเข้าในงวดนี้เนาะอ่ะก็ไปเอางวดก่อนหน้านะครับมาหาในที่ในหลักสิบกันก่อนเลยนะครับเนาะอ่ะหลักสิบเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่นะครับสองตัวนะครับคูณเลขคงที่เก้ากับ ห้าเนาะสลับในที่ในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่นะครับ เก้ากับห้าเหมือนกันนะครับส่วนในหน่วยบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สอง นะครับแล้วก็สิบล่างนี่จะคูณด้วยสองหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขคงที่สองกับสาม นี่เลยหาหลักสิบงวดถัดไปก็คูณแบบเนี้ยนะครับเลขคงที่แบบนี้เลย นะครับเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ศูนย์ ห้าได้ศูนย์นะครับห้าเก้าเป็นสี่สิบห้านะครับห้าห้าเป็นยี่สิบห้า เนาะเจ็ดสองเป็นสิบสี่ นะครับสองสองเป็นสี่นะสองสามเป็นหกนะครับก็จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ นะครับอ่าสี่บวกกันกับหกได้ศูนย์ก็จะเหลือสี่นะครับก็หลักสิบตัวเดียวเลยนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในที่ในหลักพัน นะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยบนจะคูณด้วยเลขคงที่สอง สองหลักเท่านี้เลยนะครับห้าเก้าเป็นสี่สิบห้า เจ็ดสองเป็นสิบสี่ นะครับก็ห้าบวกกันกับสี่ได้เก้า อ่ะได้แล้วนะครับสลับไปที่ในตรงนี้นะครับเนาะอ่ะสี่เก้านะครับผลออกเก้าสี่มาล่าง งวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับเลขคงที่เหมือนเดิมหลักแสนเก้ากับห้า หลักพันเก้ากับห้าแล้วก็หลักหน่วยบนนี่เป็นเลขคงที่สอง สิบล่างเป็นเลขคงที่สองกับสาม หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะครับหนึ่งคูณห้าได้ห้า เก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับเก้าห้าเป็นสี่สิบห้า นะครับหกสองเป็นนะฮะหกสองเป็นสิบสอง นะครับเก้า เก้าสองเป็นนะฮะสิบแปดเนาะ แล้วก็เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด จับบวกกันนะครับอ่าสองบวกกันกับแปดได้ศูนย์เนาะ ห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะเก้าบวกกันกับ หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ก็จะเหลือเจ็ดตัวเดียวแข่งๆนะฮะสลับไปที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับง่ายๆเลยนะฮะเอาหลักพันคูณเก้า หลักหน่วยบนคูณเลขเลขคูณที่สอง นะครับเก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับหกสองเป็นสิบสอง ก็จะเป็นหนึ่งบวกกับสองได้สามนะครับในที่ได้หลักหน่วย นะฮะเจ็ดสามนะออกสามเจ็ดนะครับถัดมานะครับก็เหมือนเดิมเลยนะฮะหาในหลักสิบก็จะนำนะครับในหลักแสนนี่คูณด้วยเลขคงที่เก้ากับห้า ในหลักพันคูณเก้ากับห้าเหมือนกันแล้วก็หลักหน่วยบนคูณสอง สิบล่างคูณสองแล้วก็สาม เก้าห้าเป็นนะครับอ่าหกเก้าอ่าหกเก้าเป็นห้าสิบสี่นะครับหกห้าเป็นสามสิบ แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนาะแปดห้าเป็นสี่สิบ สองสองเป็นสี่ นะครับสามสองเป็นหก สามคูณสามได้เก้า นะครับก็จะบวกกันทั้งหมดนี้นะครับสี่บวกกันกับหกได้ศูนย์ นะครับก็จะเป็นที่อ่าสี่บวกกันกับสองเป็นหก หกบวกกันกับเก้าเป็นสิบห้าก็จะได้ห้า นะครับแล้วต่อไปนะฮะในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักพันคูณเก้านะครับหน่วยบนคูณสอง แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับสองสองเป็นสี่ ก็จะเป็นสองบวกกันกับสี่ได้หก นะครับสูตรคำนวณได้ห้า หกผลที่ออกหก ห้า นะครับคู่เดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับก็ขอให้โชคดีถูกอีกแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกตุลาคมหลักแสนนะครับคูณเก้ากับห้าหลักพันคูณเก้ากับห้า หลักหน่วยบนคูณสอง สิบล่างคูณสองกับสาม นะครับเนาะเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ด ห้า สามสิบห้า นะครับแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะแปด ห้าเป็นนะครับสี่สิบเนาะอ่าห้า สองเป็นสิบ นะครับห้า สองก็จะเป็นสิบ ห้า สามเป็นสิบห้า นะครับเนาะอ่ะก็ศูนย์ตัดไปเลยนะฮะไม่ต้องไปจับบวกนะครับก็จะเป็นที่ใน สามบวกกันกับสองได้ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบอ่าเป็นสิบตัดไปตัดไปตัดไป นะครับตัดศูนย์ตัดศูนย์ก็ได้ห้า ในหลักสิบนะฮะ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักพันคูณเก้าหน่วยบนคูณสองนะครับแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะห้านะห้า สองเป็นสิบ ห้าบวกกันอ่าสองบวกกันกับศูนย์ได้ ได้สองนะครับก็จะคู่เดียวเลย นะครับห้า สองล่าสุดนะครับเนาะอืมหรืออาจจะลองลองนำไปลดแต้มเพิ่มแต้มอ่ะมันอาจจะเป็นห้า สองไหมหรือห้า สามหรือห้า หนึ่งเนี่ย เนาะ ก็ลองนำไปลดแต้มเพิ่มแต้มนะหรือจะเป็นสอง สอง สี่หรือสอง หกอ่าก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับเนาะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีสองเลขนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับแต่ก็นะครับมีสูตรไหนไหมที่ใกล้เคียงกันนะครับอ่าเนี่ยเนี่ย สูตรงบน้อยนะครับ ก็ตั้งแต่ลงงวดแรกเนี่ย ก็ถือว่าตัวเด่นเข้าดีนะฮะลงงวดแรกเนี่ยเข้าสองตัวนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยมันมันก็มาเลขเด่นบ่อยอยู่ นะครับโดยเฉพาะเนี่ยตำแหน่งตรงนี้มาเลขเด่นบ่อยอยู่ หรือจะเป็นในสูตรนี้นะฮะส่วนในสูตรสูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรเก่านะครับ ในสูตรเก่าไม่ว่าจะเป็นสูตร อ่าสูตรสูตรสิบเก้าปีเนาะอืมเนี่ย สูตรเนี้ย แต่ สองตัวเข้าก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าดูในเมื่อกี้นะครับอ่าเนี่ยเลขดับ ดับสิบดับหน่วยนะครับ อืม อ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะมันก็พอมีโอกาสเนาะมีหลายๆสูตรให้มาคล้ายกัน นะครับเนาะกับในสูตรนะครับคู่เดียวเม็ดเดียวนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่านะครับเป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นสูตร สองตัวล่างนะครับอ่า เนี่ย สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมนะครับอ่าลงงวดแรกเนาะลงงวดแรกก็มาอยู่เนาะอ่าเด่นล่างนะครับเนี่ย เท่าตรงข้างล่างเนี่ยมาเก้า ห้ากับสามมาสาม เก้ากับเจ็ดมาเก้าล่าสุดเนี่ยสี่กับห้าเนี่ย จะมาได้เด่นล่างไหมนะครับเนาะอ่ะมาไม่มาออกไม่ออกดีเดี๋ยววันที่สิบหกเนี่ยรู้กันนะครับเราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ